โฉมงามของเจ้าชายอสูรนะครับ นรกกับสวรรค์ มองแทบไม่เห็นหน้า อืมนั่นก็แทะหู แทะแทะ อยากออกแล้วดิ ร้องอยู่เลยอ่ะ หมาขี้แย้ กัดมาเลยกัดมาเลยกัดมาเลยกัดเลยกัดเลย เหม็นปากด้วยอะ